จากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารมีการอ่านคำพิพากษาศาลชั้นต้น
อืม
สั่งจำคุกลุงพล ยี่สิบ ปี ในฝั่งของคุณแม่แล้วก็คุณพ่อน้องชมพู่บ้างครับคุณผู้ชมโผกอดพ่อแบมซึ่งเป็นพยานปากสำคัญที่ไม่เคยกลับคำให้การ
อืม นี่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 คนนี้
นี่กอดกันแบบนี้เลยครับ คือขอบคุณ พ่อแบมก็คือคนที่ถูกกอดเนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นพยานปากสำคัญที่เห็นลุงพลอยู่ในสวนยางพาราวันที่น้องชมพู่หายตัวไป
แล้วเขาพูดเหมือนเดิม ยืนยันเหมือนเดิมนะคะพ่อแบมเนี่ย
ทุกครั้ง ใช่ยินดีมาเป็นพยานให้นะครับโดยที่คุณพ่อกับคุณแม่ของน้องชมพู่เนี่ยไม่เคยร้องขอเลยแล้วก็
ก็ดีใจครับที่ได้รับ
เออ
ยืนหยัดในคำให้การของตัวเองไม่เคยกลับคำให้การเหมือนกับอีกคนหนึ่งที่ศาลพูดถึงที่เป็นผู้หญิงนะฮะจนสุดท้ายก็ได้รับความเป็นธรรมและนี่คือความในใจของคุณแม่และพ่อแบมฮะ
ค่ะ
ก็ดีใจครับที่ได้รับความยุติธรรมครั้งนี้ครับ
ดีใจที่ทวงความยุติธรรมให้น้องด้วยใช่ไหม
ให้กับ ครับ ใช่ครับ
คุณแม่อยากบอกอะไรพ่อแบมไหมในฐานะที่พ่อแบมไม่เคยกลับคำให้การในชั้นศาลเลยครับ
จะบอกว่าขอบคุณก็คงไม่ผิดนะจริงๆแล้วเราไม่เป็นไม่ได้เป็นพยานที่แบบว่าจ้างกันหรืออะไรกันคือเขาเป็นพยานที่เกิดขึ้นเองโดยที่เราก็ไม่รู้ แต่เขาคือพยานที่สำคัญมากๆเลยค่ะน้องน้องตายโดยไม่มีใครรู้ใครเห็นนะ เห็นตัวเป็นแล้ว คือถ้าไม่มีพยานถ้าไม่มีพยานเห็นนะคือพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะคะ ถ้าไม่มีพยานเห็น ไม่รู้คดีนี้จะจับคนร้ายได้ไหม
ก็ดีใจ
หลังจากนั้นครับตั้งโต๊ะแถลงข่าวอีกหนึ่งรอบนะครับพ่อแบมพยานในคดียอมรับว่าตอนนี้แอบกังวลใจเหมือนกันถ้าลุงพลได้รับการประกันตัวเพราะในช่วงที่เป็นคดีความใหม่ๆ
ค่ะ อืม
ลุงพลเคยเข้ามาคุกคาม ถ้าได้รับการประกันตัวรอบนี้ก็กลัวว่าตัวเองจะถูกคุกคามอีกครับ
อันนี้กลัวเลยครับเพราะว่า ครั้งที่ผ่านมาเขาก็เคยอยู่แล้วเข้ามาที่จะคุกคามผมที่จะทำร้ายผม
คิดว่าน้ำหนักคำให้การของเรา มีส่วนสำคัญต่อคำพิพากษาวันนี้มากน้อยแค่ไหน
ก็มีส่วนนะครับก็พอมีส่วนบ้างเพราะว่ามันจะโยงไปถึงหลักฐานอย่างอื่นได้นะครับ
ส่วนคุณแม่นะครับบอกว่าตอนที่รอลุ้นฟังคำตัดสินมันบีบหัวใจมากๆนาทีนั้นพอศาลบอกว่าเชื่อได้ว่าจำเลยที่หนึ่งเป็นผู้กระทำ
อืม ค่ะ
แม่บอกมันโล่งเลย
อืม
ขอบคุณทุกคนทุกคนที่เกี่ยวข้องทั้งตำรวจขอบคุณเพื่อนบ้านขอบคุณนักข่าวขอบคุณที่ดูข่าวและที่สำคัญคุณแม่บอกเลยวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยความตั้งใจคืออยากจะรู้ว่าคนที่ทำให้น้องตายเนี่ยเขาคือใครนะครับพอรู้ว่ามีคนโดนลงโทษพอใจแล้วครับ
คือจริงๆแล้วความตั้งใจของแม่ก็คือ อยากรู้ว่า มีคนทำให้น้องตายเขาคือใครเราอยากรู้ตรงนี้ แล้วพอได้รู้ผลตรงนี้แล้ว ก็ถือว่าพอใจค่ะแม้ว่าศาลจะตัดสินออกมาไม่ตรงกับ คำฟ้องของท่านอัยการข้อหาที่ท่านอัยการฟ้องก็ตาม คดีนี้มีคนร้ายเท่านี้เราก็พอใจอยู่ค่ะ
ส่วนทนายความครับบอกมันมีบางประเด็นที่เดี๋ยวเราคงต้องมาดูเพิ่มเติมเตรียมที่จะอุทธรณ์เพิ่มโทษลุงพลนะครับในคดีพยายามฆ่าเล็งเห็นผลโดยเจตนาครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าประเด็นที่ทางพนักงานอัยการโจทก์ฟ้องไปเนี่ยในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดย เล็งเห็นผลเนี่ย เราก็ยังมองเห็นเชื่อในทางนั้นอยู่แต่ว่าทุกอย่างนั้นก็เคารพดุลพินิจของผู้พิพากษานะครับคือเรามองว่าพยานหลักฐานที่เรานำสืบมามีเพียงพอที่จะเปลี่ยนแปลงคำวินิจฉัยได้นะครับแล้วก็ก็คงจะใช้ใช้สิทธิอุทธรณ์ต่อไปครับ
หลังจากที่คำตัดสินออกมาเป็นแบบนี้คุณแม่ของน้องชมพู่นะครับโพสต์ภาพ ยืนถือรูปภาพของน้องชมพู่อยู่กับคุณพ่อนะครับแล้วก็เขียนข้อความว่าขอบคุณศาลมุกดาหารขอบคุณกระบวนการยุติธรรมขอบคุณสวรรค์ที่เมตตา
นี่ สาม ปีของการรอคอยความยุติธรรมสำหรับคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่
ใช่ครับ อืมครับ